เอาเลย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  เอ้ยเอากอดไปกอดกอดกอดนะอาร์ตแล้วกอดหอมหอมด้วยเอาหอมโอ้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  กอดผิดอ่ะโอ้มือมันอยู่เขา เออนะเออนะ
เฮ็ดปากก่อนเฮ็ดปากก่อน
เออหอมหอมหอมนะอาร์ตกอดปากหมูปากหมูนะอาร์ตก็ หมู ขาดยันวะโอ้ ไอ้ บ๊ายบาย
โอ้ย
โอ้สิเจ้าสิขึ้นเงี้ย
พี่ไอ้ผู้พี่ขึ้น
เนี่ย สิขึ้นก้อยก้อนเจ้าเลยนั่น อืมอืมอย่าเด้อ เอ้ยนะอาร์ตขึ้นผู้เดียวพ่อ อีหล่าอยู่หลังเก่า
มามา มา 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 มาพี่ มาเร็วมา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  มา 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 ลงมาจะเหยียบหัวกันเด้อหนู
อย่าอยู่อย่าอยู่อย่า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 
มา
โอ้ยอย่าลุก
สุกสุกสุกความ
มาเลย
สุกความสุก
สุกไอ้
มา มาอย่า อย่าก็
เอ
โอ
อนะอาดเป้าไอ้นะอาดเป้านะอาดเป้าโอ้ย
้ไม่เป็นเลยหรอไม่เป็น มามา
อัพพ่วง
มา
โอ้ย
มาปะนี่มาเร็ว
มา
มา
มา เอ้ย มา
พี่หนวด ไม่หนวดได้นี่ไม่หนวด ไม่หนวดได้นี่
เอ้ยเอาอีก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 
มีหนวดได้มีหนวดได้
ไปขี้หลังไปขี้หลังเลยขี้หลังเลยขี้หลังเฮ้ยเอ้ย
มีหนวดได้
ขี้หลังขี้หลังขี้หลังนะเนี่ย